สวัสดีค่ะ Topsibian วงการภาพยนตร์และการ์ตูนสมัยนี้ มีการออกแบบคาแรคเตอร์มาได้โดนใจแฟนๆทั่วโลก แต่ที่ล้ำกว่าก็คือเหล่าบรรดานักคอสเพลย์ที่เปลี่ยนตัวเองให้เป็นตัวละครดังเหล่านี้ได้เหมือนเป๊ะ จะสะเทือนวงการกันสุดๆ นี่ถ้าไม่บอกว่าแต่งตัวเลียนแบบ นึกว่าเป็นตัวจริงหลุดออกมาเลยก็ได้ ไอรอนแมนเป็นคาแรคเตอร์สุดเท่ขวัญใจมหาชน ปรากฏตัวทีเหล่าแม่ยกก็พร้อมกรี๊ดแตกได้เลย และผู้ที่ทำให้ไอรอนแมนเหาะทะลุออกมาเดินตามท้องถนนได้ก็คือหนุ่มแดนเล็กซี่ ที่บรรจงทำชุดคอสเพลย์ตัวนี้ ด้วยการดีไซน์และปริ้นโมเดล3มิติมากกว่า 900 ชิ้น ออกมาประกอบร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่ตัวนี้ เสริมความสมจริงอิงจากต้นฉบับ ด้วยการใส่หลอดอิเล็กทรอนิกส์ที่ตา มือ และอกเข้าไปด้วยเหมือนโทนี่สตาร์กมาเอง ทุ่มทุนสร้างขนาดนี้เห็นทีคงต้องยกนิ้วให้ นี่ถ้าห่อได้ด้วย สาวกซูเปอร์ฮีโร่ก่อเหล็ก คงต้องร้องว้าวยิ่งกว่านี้แน่ ๆ เลย เดโมโกกอนมาลองเจอกับคอสเพลย์สุดหลอนแต่อลังการอย่างเดโมโกกอนที่ไล่เขมือบผู้คนในซีรีส์แนวลึกลับอย่าง Stranger Things แม้ตัวนี้จะเปิดปิดส่วนหัวเพื่อกระตุกขวัญผู้ชมเหมือนในจอไม่ได้ แต่หากพูดถึงความเหมือนคงต้องมอบมงให้ เพราะเป็นงานแฮนด์เมดที่ต้องทุ่มทุนสร้างเกินร้อย รวมไปถึงความพยายามของคนใส่ที่ต้อง acting ให้เหมือนอีกด้วย โดยไปปรากฏตัวณโรงภาพยนตร์โบนิฟาโกไฮที่ฟิลิปปินส์ในงานเปิดฉายรอบปฐมทัศน์ของซีรีส์ซีซั่นที่ 3 แม้สยองมาตั้งแต่ไกลแบบนี้ยอมใจคนกล้าเข้าใกล้เลยจริงๆ ฮัชบัตเตอร์ ยักษ์ใหญ่กระชากใจกันให้สุดกับชุดคอสเพลย์อย่างฮัชบัตเตอร์ก่อยักษ์ของโทนี่สตาร์คที่ปรากฏตัวครั้งแรกใน Avenger Age of Ultron มาพร้อมกับความสูงเกือบ 3 เมตร และหนักกว่า 46 กิโลกรัม สร้างโดยโทมัสเดอเพสทิลโล เขาใช้เวลาถึง 1,600 ชั่วโมง ในการสร้างชุดนี้ขึ้นมา ความเจ๋งของมันก็อยู่ตรงที่ความสมจริงนี่แหละ ภายนอกมีลักษณะเป็นโครงแข็งแรง น้ำหนักเบา เพิ่มเอฟเฟกต์ให้ระทึกถึงใจด้วยลำโพงและไมโครโฟน รวมถึงแสงสีชุดใหญ่เข้าไปอีกด้วย เหมือนขนาดนี้เขาจึงคว้ารางวัลชนะเลิศในงานนิวยอร์กคอมิคคอนปี 2015 ไปนอนกอดที่บ้านได้สบาย เพนนีไวส์ตัวละครสุดหลอนที่จะมากระตุกขวัญจนหลายคนกรีดร้องได้ ก็คงหนีไม่พ้นเพนนีไวส์ปีศาจตัวตลก ผู้มาพร้อมลูกโป่งสีแดง และรอยยิ้มแสยะชวนขนลุกจากภาพยนตร์เรื่อง It โผล่จากนรกแน่นอน ถึงจะรายได้โลกและสร้างความสยองไปทั่ว ก็ยังโดนใจชาวคอสเต็มๆ อย่างเช่นหนุ่มคนนี้ที่ไม่ใช่แค่เมคอัพอย่างเดียวเท่านั้น แต่ต้องทำทุกส่วนให้เหมือนมากที่สุด ด้วยการปั้นและงัด skill DIY ขึ้นมาใช้ โดยหยิบอุปกรณ์ต่างๆ มาประกอบจนได้เพนนีไวส์ร่างสองอย่างที่เราเห็น โหย ถ้าจะเปเวอร์ขนาดนี้คงต้องมอบมงให้ไปนอนกอดกันซะแล้ว ไรน์ฮาร์ดซีรีส์กับภาพยนตร์ก็มีแล้ว ใส่คอสตัวละครจากเกมก็ต้องมากันบ้างล่ะ อย่างเช่นไรน์ฮาร์ดอัศวินชุดเกราะจากเกม Overwatch ในงาน New York Comic Con 2016 ไงล่ะ ซึ่งนักคอสคนนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ปรากฏตัวในรูปแบบยักษ์ใหญ่ความสูง 2.7 เมตร พร้อมกับชุดจรวดด้านหลังที่มีไฟสว่างหมุนติ้วๆอยู่ข้างใน โดยที่ข้อมือแต่ละข้างกับนิ้วยังคงควบคุมได้ตามใจชอบอีกด้วย นอกจากจะใส่และถอดยากสุดใน 3 โลกแล้ว ราคาชุดและค่าแรง ราคาเหยียบล้านเลยล่ะ แต่ถ้าใจรักสักอย่าง ใจหนักแค่ไหนก็ไม่เป็นอุปสรรคหรอกจริงไหม ธานอส มหาวายร้ายตัวพ่อจากค่ายมาเวล เป็นอีกตัวละครขวัญใจแฟนๆ ที่มักถูกนำมาสร้างคอสเพลย์ให้เห็นอยู่บ่อยๆ แต่บอกเลยว่าความเจ๋งครั้งนี้ต้องยกให้ทีม Prismatech เพราะธานอสตัวนี้จัดหนักจัดเต็มทั้งหน้าตา ชุดเกราะพร้อมถุงมือประดับด้วยอัญมณีหลากสี มาพร้อมกับความสูงถึง 2 เมตร แต่กว่าจะได้ออกมาอวดโฉมกันนั้น ทีมนักคอสชุดนี้ได้บรรจงสร้างชุดนี้โดยใช้โฟม กระดาษแข็ง พลาสติกโพลีสไตรีน และน้ำยา โดยเริ่มทำส่วนหัวก่อน จากนั้นจึงใช้ไฟเบอร์กลาสทำแขนทั้งสองข้าง เพื่อให้เหมือนของจริงอีกด้วย ทุ่มทุนขนาดนี้โลกไม่จำก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว Lion King ใครว่าคอสเพลย์จะต้องเดินโชว์ตัวอย่างเดียว เพราะเจ้านี่มาเหนือกว่า ด้วยการโชว์ซิ่งให้ดู ด้วยการแต่งเป็นราฟิกิ ลิงบาบูผู้เฒ่า ที่กำลังชูซิมบา สิงโตน้อยน่ารัก โดยมีพ็อปเสริมเป็นตุ๊กตาสิงโตพ่อและแม่ อยู่ด้านหลังให้เหมือนเป๊ะ จากนั้นก็ขึ้นไปสไลด์บนสเก็ตบอร์ดตกแต่งเลียนแบบขอนไม้ และไถลไปตามถนนในอิสราเอล ด้วยใจสุดเฟี้ยวเซียวสุดซอยอย่างที่เห็น โดยมีมอเตอร์ไซค์ประกบเพื่อขอทางอีกด้วย ต้องยกนิ้วให้ความสร้างสรรค์และความกล้าเลยล่ะ แต่ถ้ามาทำในถนนบ้านเรา นี่คงได้จอดสนิท เพราะรถติดกันจนขยับไม่ได้แง่ๆเลย Predator แซบพริกหมดส่วนกันไปเลยกับคอสเพลย์ Predator ชุดนี้ เพราะนอกจากจะดูน่าเกรงขามเหมือนหลุดมาจากภาพยนตร์แล้ว ยังสวยเซ็กซี่สะกดสายตาผู้พบเห็นอีกด้วย โดยเป็นผลงานการคอสของสาวอาริเซีย มารี ร่วมกับเว็บไซต์ The Slant Lens ที่สร้างชุดคอสเพลย์นี้ขึ้นมา โดยเข้าไปถ่ายภาพกันถึงในป่า เพื่อความสมจริงอิงต้นฉบับในภาพยนตร์ แม้ว่าชุดนี้จะไม่มี prop ประกอบเยอะเหมือนชุดอื่นๆ แต่พอได้ซีนในป่าลึกพร้อมกับเอฟเฟกต์แสงสีต่างๆ มาด้วยแล้ว ก็กลายร่างเป็นนักล่าสาว สุดแสนเซ็กซี่ ขยี้หัวใจชายหนุ่มได้เลย แรงคอ สาวก Star Wars คงได้กรีดร้องกันอีกครั้ง เมื่อเจ้าสัตว์เลื้อยคลานหน้าตาน่าขนลุก อย่างแรงคอออกมาเดินท่อมๆในชีวิตจริง แต่อย่าตกใจไป เพราะมันเป็นแค่ชุดคอสเพลย์ฝีมือของแฟรงค์อิโพริโต ที่ทำจากดินเผาและโฟม ตกแต่งพ่นสีอย่างดีจนมีหน้าตาเหมือนหลุดออกมาจากในหนัง ก่อนจะพาไปโชว์ตัวที่งาน San Diego Comic Con 2016 และเมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งเดินอวดโฉมสร้างความตกตะลึงให้กับผู้คนในสหรัฐตื่นเต้นกันด้วย เหมือนขนาดนี้ถ้าไม่บอกว่าแต่งคอสเพลย์ก็อาจจะนึกว่าปีศาจต่างดาวบุกโลกได้เหมือนกันนะ ชัคกี้ คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับเจ้าตุ๊กตาผีสีหน้าอำมหิตอย่างชัคกี้ในเรื่อง Child's Play ซึ่งช่อง YouTube จอห์นเฟอร์กูสันเขาก็ไม่พลาดจัดมหกรรมคอสเพลย์กระตุกขวัญด้วยการแต่งตัวเป็นตุ๊กตาผีสวมหน้ากาก วิกผมสีน้ำตาลแดง เสื้อลายขวาง หลากสีพร้อมเอี้ยมยีนทับ ออกไปวิ่งไล่แกล้งคนตามสารพัดสถานที่ สร้างความตื่นตระหนกและเรียกเสียงกรีดร้องของผู้คนได้ไม่น้อย หลอกได้หลอกดีขนาดนี้ ถ้าเจอของจริงจะขวัญผวาซ่าไม่ออกขนาดไหนกันนะ อยากรู้จังเลย Steel Spirit ฮาโลวีนทั้งทีก็ต้องจัดหนักที่สุด อย่างเช่นสองสามีภรรยา กาเรนและเมลิซา เออร์วิน ที่ปิ๊งไอเดียชุดคอสเพลย์แบบใหม่ ใช้ไหล่สุดติ่งอย่าง Steel Spirit สัตว์ประหลาดสี่ขาออกมา ได้แรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์แฟนตาซีเรื่อง The Dark Crystal โดยใช้โฟม ไม้ต่อขาเดิน และไม้พยุงในการสร้างขาทั้งสี่ข้าง พร้อมใช้ผ้าสีดำคลุมรอบตัว แล้วตบท้ายด้วยหน้ากากสีขาว ซึ่งกว่าจะได้ออกมาเขย่าขวัญสาธารณชน ทั้งคู่ต้องฝึกเดิน และต้องทรงตัวกันอยู่พักใหญ่ ขนาดกลางวันยังฮือฮาขนาดนี้ หากมาเดินท่อมๆกลางคืน รับรองได้ว่าวิ่งกันป่าราบแน่นอน บับเบิ้ลบี หากการเป็นตัวละครอื่นๆไม่ยังไม่โดนใจโก งั้นลองมาดูคอสเพลย์หุ่นยนต์รถบับเบิ้ลบีจากทรานส์ฟอร์เมอร์กันบ้างดีกว่า รับรองว่าเฟี้ยวง้อไม่แพ้ใคร ซึ่งการปรากฏตัวรอบนี้ทำให้ผู้คนตกตะลึง อึ้งเป็นไก่ตาแตก เพราะถ้าไม่รู้มาก่อน อาจจะคิดว่าเป็นรถบังคับเฉยๆก็ได้ เนื่องจากถอดแบบเจ้าหุ่นสีเหลืองมาทุกรายละเอียดเกือบ 100% เพิ่มความสมจริงด้วยการแปลงร่างจากรถเป็นหุ่นยนต์ได้อีกด้วย ไม่รู้ว่าเดี๋ยวย่อ เดี๋ยวยืดตัวแบบนี้ จบงานแล้วจะเคล็ดขัดยอก จนต้องไปหาหมอบ้างกันหรือเปล่านะ ฮัลค์ถึงจะเป็นจอมเกรี้ยวกราดพลังมหาศาลแห่งทีมมาเวล แต่รูปร่างหน้าตาก็โดนใจชาวคอสไม่น้อย ซึ่งการจะแต่งให้สมจริง แค่สีผิวคงไม่พอ เลยทำให้ทีมโบทากาส อินโนเวซิโอเนตจากสเปน ขอเล่นใหญ่ใส่เต็มพิกัด ด้วยการเนรมิตเจ้ายักษ์เขียวให้มีชีวิตด้วยร่างกายที่กำยำ และขนาดตัวมหึมาถึง 2 เมตรกว่าๆเหมือนหลุดออกมาจากหน้าจอเลย ซึ่งกว่าจะได้ชุดนี้ออกมาไม่ใช่ง่ายๆ เพราะต้องใช้คนช่วยประกอบและสวมใส่ถึง 2 คน ซึ่งแค่ช่วงเอวของฮัลค์ก็แทบจะเท่าความสูงของคนใส่แล้ว ต้องขอคารวะในความพยายามสร้างและใส่คอสเพลย์ชุดนี้กันจริงๆ ชูบาก้า ที่เห็นขนเต็มตัวแบบนี้ไม่ใช่สิงโตหรือลิงที่ไหนนะคะ แต่นี่คือคอสเพลย์เจ้าชูบักก้าสัตว์ประหลาดยักษ์ขนยาวในเรื่อง Star Wars โดยเป็นฝีมือนายอดัมซาวัตผู้ลงทุนใส่ชุดสีดำล้วน และสวมชุดขนฟูฟ่องและอองฟิลเพื่อถอดแบบเจ้าตัวนี้ออกมาให้เป๊ะสุดๆ แต่จะทำทั้งทีโลกต้องจำ อดัมเลยเก็บรายละเอียดทุกเม็ด ทั้งถืออาวุธคู่กายแบบโบคัสเตอร์ พร้อมแบก C-3PO ตัวละครหุ่นยนต์มาแบบครบชุดด้วย เรียกว่าสมจริงจนแฟนๆ Star Wars เห็นแล้วจะต้องกรี๊ดกร๊าดออกมาดังๆ ว่าแต่ใส่จัดเต็มขนาดนั้น ไม่ร้อนก็ให้รู้ไปสิเนอะ แอเรียล เจ้าหญิงเงือกน้อยผมแดงตาโต อย่างแอเรียลก็เป็นอีกหนึ่งที่หลายคนตกหลุมรัก จึงไม่รอดที่จะโดนนำมาแต่งคอสเพลย์อวดโฉมเช่นกัน อย่างเช่นสาวน้อยเจ้าของช่องนี้ก็ได้จัดการเนรมิตชีวิตนอกจอ ด้วยการคอสเป็นแอเรียลสวมชุดกระโปรงสีฟ้า วิกสีแดง จัดพร้อมกับโบฟ้าอันใหญ่ใช้ไหลวิงวิง แล้วพาร่างอันน่ารักปุ๊กปิ๊ก ไปตะลอนที่อควาเรียม บุกบ้านของไอดอลเธอด้วยนะ แม้จะไม่มีหางปลาซึ่งเป็นเอกลักษณ์ แต่ inner มันได้ ก็ถือว่าผ่านฉลุย ว่าแต่ถ้าเราแต่งบ้าง จะมีใครอยากดูบ้างไหมนะคอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ